สวัสดีค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็จะพาน้องๆมาทำเฟสชิลด์กันนะคะ ช่วงนี้ขาดแคลนมากเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่เตรียมไว้นะคะ ก็เริ่มจากแผ่นฟองน้ำนะคะ แผ่นฟองน้ำนี้เราสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน ยี่สิบบาทนะคะ ยี่สิบบาทก็จะได้สี่แผ่นด้วยกัน แล้วก็มาตัดแยกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ความยาวเท่ากับความยาวเดิมเลย อุปกรณ์ส่วนที่สองก็คือยางยืดนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ แผ่นพลาสติกใสนะคะ ขนาด เอ สี่ หรือแผ่นที่ใช้สำหรับทำปกรายงานนะคะ แล้วก็มีกาวสองหน้า มีเล็กซีนค่ะ เล็กซีน แล้วก็แม็กนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เอากาวสองหน้านะคะ กาวสองหน้ามาแปะกับแผ่นพลาสติกใสก่อนนะคะ แล้วลอกออกค่ะ จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ที่เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาแปะทับเลย กดให้แน่นค่ะ ยางยืดนะคะ ยางยืดนี้เราใช้ขนาด หนึ่งส่วนสี่ นิ้วนะคะ มันจะไม่รัดจนเกินไป วัดให้เท่ากับฟองน้ำเลยนะคะ แม็กเข้าไปประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ทั้งสองด้านเลย ใช้เล็กซีนมาแปะด้านหน้า ตกแต่งเพื่อให้สวยงามนะคะ เก็บทับให้เรียบร้อย เก็บริมให้เรียบร้อยทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ดึงยางยืดออกมา เพื่อเราจะแม็ก อีกรอบหนึ่งเพื่อความแข็งแรง เย็บไปประมาณสัก หนึ่งเซนนะ ทั้งสองด้านเลย จะเห็นว่าจะมี เห็นรอยเข็มอยู่นะคะ เราใช้แล็กซีนแปะทับอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้เข็มมันเกี่ยวมือ หรือใครมีสติกเกอร์สวยๆก็แปะได้นะคะ นี่ค่ะ มาตัดมุมให้มันโค้งสวยงาม ตัดริมให้มันมน อันนี้แล้วแต่นะคะ ใครจะ ไม่ตัดก็ได้ แล้วแต่ถนัด แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ค่าเฟสชิลด์ของเรา ลองใส่ดู นี่ค่ะ เฟสชิลด์